คนนั่งลุ้นยอดกันแทบจะทุกวันตั้งแต่วันแรกที่หนังฉายแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาถึง 700 ล้านซึ่งทำลายสถิติภาคแรกไปแล้ว พวกเราก็ในฐานะนักแสดงภูมิใจมาก ๆ ที่ได้อยู่ในเรื่องนี้ แล้วก็ภูมิใจแทนทีมงานทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนักมากจริงๆค่ะ
ถึงขั้นต้อง refresh ยอดตลอดเลยไหมแบบเอ้ยขึ้นยังขึ้นยัง
ใช่ค่ะ คุณแป๊บก็คือนัดกินข้าวกันเพื่อที่จะนั่ง refresh ดูยอดตลอดว่าเอ้ยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนลุ้นไปถึงพันล้าน
เราลง
เราลุ้นไหม
ส่วนตัวก็ยังนั่งลุ้นกันอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คงจะดีใจมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ประสบความสำเร็จถึงพันล้านจริงๆเราก็จะได้ชื่อว่าเดนิสพันล้านนะ คนลุกไหม
คนลุกสู้บอกเลย ถ้าเกิดขึ้นก็คงจะดีใจมากๆ ก็จะอาจจะได้นามสกุลพันล้านกับเขาบ้าง
เพราะอย่างจูเนียร์เขาก็บอกไปแล้วว่าเขาก็อยากเป็นจูเนียร์พันล้านเหมือนกัน
จริงเหรองั้นเราก็ยอมไม่ได้เราก็เป็นเดนิสพันล้านเหมือนกัน
อ่า อ่า
ไม่ยอม
คือ เรามองยังไงบ้างว่าคนมองว่าเรื่องนี้แจ้งเกิดเดนิสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นามสกุลเดนิสธี่หยด
เห็นด้วยค่ะ รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ทำให้ทุกคนได้เห็นฝีมือการแสดงของเรา แล้วก็ทำให้ได้ต่อยอดหลาย ๆ อย่างด้วยค่ะ
จริงๆเดนิสเข้าวงการมากี่ปีแล้วคะ
ถ้าเข้าช่อง3น่าจะอายุประมาณ 15 ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้จะ 18 ค่ะ ก็ยังไม่หลายปีมากประมาณ 3 ปี
เล่นละครมากี่เรื่องแล้วที่ผ่านมา
ที่ on air ไปแล้วก็จะมีละออจันทร์กับกลเกมรักค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังรอ on air อยู่มีผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งแล้วก็อีบัวกับใบขวัญ
แสดงว่าเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดเราได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ธี่หยดเป็นเรื่องแจ้งเกิดที่ทำให้คนรู้จักหนูมากขึ้นเลย แล้วก็ทำให้มีหลาย ๆ คนรอติดตามเรื่องต่อ ๆ ไปอะค่ะ
เพราะว่าการว่าตอนนี้พอพูดถึงชื่อเดนิสหนูก็จะมีนามสกุลแบบเอ้ยเดนิสธี่หยดนะอะไรแบบนี้
ใช่ เวลาเดินไปไหนก็จะตลกมากจะมีแฟน ๆ ชอบบอกว่าแย้มอยากได้ร่างเจ้อย่างงี้ทุกวัน
feedback ชื่นใจยังไงบ้างคะเวลามีคนพูดอะไรแบบนี้กับเรา
ดีใจค่ะ คือหนูไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักเราเยอะขนาดนี้ยิ่งในประเทศ แล้วก็ตอนที่ไปต่างประเทศอะค่ะ ไม่คิดเลยว่าแฟนๆต่างประเทศเขาจะอุ๊ยรู้จักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีป้ายมาที่สนามบินก็เป็นอะไรที่ในฐานะนักแสดงคือภูมิใจที่ทุกคนได้เห็นผลงานของเราดีใจมากจริง ๆ ค่ะ
เห็นบอกว่าจะมี
เราคิดว่ามันประสบความสำเร็จกับระยะเวลา3
เร็ว หนูเองก็คิดว่า ความสำเร็จนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากๆ และคิดว่าอาจจะสามารถไปต่อได้อีกไกลมากๆ จริง ๆ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ทั้งพี่ๆที่รู้จักกันทุกคนก็บอกว่าอุ๊ยแบบมาเร็วมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ โชคดี
ถือว่าเรื่องเนี้ยแบบเรารับเล่นแล้วมันแบบรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันแบบมันคุ้มค่าเลยนะคะมันแบบว่าคุ้มค่าการรอคอยด้วยเพราะพูดถึงเข้าวงการมาไม่กี่ปีด้วยนะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆขอบคุณตัวเองที่ขอไป cast ในวันนั้น แล้วก็ขอบคุณทั้งช่อง3พี่แป๊บพี่คุยที่เลือกหนูมาแสดงเรื่องนี้ด้วยค่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะทุกคนก็คงไม่มีหนูยืนอยู่วันนี้
เห็นบอกว่าจะมีภาค3ได้ยินข่าวแว่วๆบ้างไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังเขียนบทกันอยู่ค่ะ
จริงๆเราลุ้นไหมว่าเขาจะมาข ละครของเราหรืออะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้ตัวหนูเองยังไม่รู้ว่าบทจะไปในทิศทางไหนเลยก็ได้แต่รอลุ้นไปพร้อมกับทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเขาปิดกันเงียบมากจริงคุณแป๊บคือไม่ยอมบอกใครเลย
แต่ว่ามีแน่นอน confirm แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของตัวละครของหนูยังต้องลุ้นอีกทีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะในส่วนของตัวละครของหยาดไม่รู้ว่าเขาจะขยายไปในทางไหนบ้างยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
แล้วเราในฐานะนักแสดงเราคิดว่ามันน่าจะขยายได้ไหมในตัวละครแล้วเออ
ในบท
ถ้าในฐานะหนูนะเผื่อเขาจะแอบได้ยิน <laughs> มันจะมีฟันของหยาด
เออ เออ เออ
ที่ไปไหนไม่รู้ตอนนี้
เออ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ไปตามหา
ใช่นะคะ
เออ
อันนั้นคือเป็นจุดที่แบบเป็นพอยที่รู้สึกว่าเอามาเป็นขยายเรื่องต่อได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามีตอนที่ผีชุดดำเขาเอาฟันมาใช่ไหมแล้วฟันมันร่วงไปไม่รู้ว่าไปไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดเรื่องราวต่อไป
เพราะว่าอย่างจูเนียร์เขาบอกว่าถ้าผู้กำกับไอ้ถ้าคนเขียนบทเขียนว่าให้เขาตาย เขาก็จะขอมาเล่นเป็นวิญญาณเป็นผีในเรื่องเขาจะอยู่ให้ได้ภาคสามจูเนียร์
เออ
โคตรจะพี่จูเลยอะ <laughs> ใช่คิดว่ามีพวกเราอยู่ในนั้นแน่นอนแหละ
บอก เขาจะอยู่ให้ได้จูเนียร์เขาบอก
<laughs>
แต่ว่ายังไม่มีความอัปเดตใช่ไหมคะว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ภาคสามอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจเลยค่ะเพราะว่าเขากำลัง work กับตัวบทอยู่เพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ คิดว่าปีหน้าแหละค่ะ
เคลียร์คิวรอเลยไหมอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็พยายามเคลียร์คิวแล้วค่ะเพราะว่ามีทั้งละครจะ on แล้วก็หนังเรื่องใหม่ด้วยก็วุ่นวายมากตอนนี้แต่ว่าจะเคลียร์ให้ธี่หยดแน่นอนค่ะ
ก็กางคิวไว้รอเรื่องนี้ได้เลยเนาะ
อะไรนะคะ
กางคิวไว้รอเรื่องนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ กางคิวไว้ให้ธี่หยดเลยค่ะก็
หาให้ได้แน่นอนคิว
รักมาก
อีกเรื่องนึง ก่อนหน้านี้ละครเรื่อง ที่โดนเบรกถ่ายทำไปอะค่ะสิ้นแสงตะวันใช่ไหมคะตอนนี้กลับมาถ่ายทำหรือยังลูก
ตอนนี้ก็กำลังรอฟังข่าวจากทางช่องแล้วก็พี่เมย์อยู่ค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าตัวหนูเองก็ยังไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ก็ต้องรอเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรมาใช่ไหมคะว่าจะกลับมาถ่ายเมื่อไหร่
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะต้องกลับมาถ่ายเราสามารถแบบคือคิวอ่ะมันโดนคืนไปแล้วถ้าเกิดมาเริ่มถ่ายใหม่เจอเราคิดว่าจะจัดการได้
คิดว่าด้วยหนูเป็นเด็กในสังกัดช่อง3อยู่แล้วแล้วหลายๆเรื่องก็เป็นของทางช่องด้วยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะสามารถเคลียร์คิวกันเองได้ค่ะน่าจะไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
ได้คุยกับเพื่อนๆในเรื่องไหมว่าแบบช่วงนี้แบบมันกลับมาถ่ายทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคุยกันบ้างค่ะจริงๆมีนัดกินข้าวกันหลายรอบแล้วแต่ว่าด้วยคิวแต่ละคนที่ค่อนข้างที่จะแน่นก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าก็มีคุยกันหลังบ้านบ้าง
มันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมคะพอคิวต้องคืนหรืออะไรแบบนี้หรือละครต้องเบรกต้องหยุด
หนูว่ามีผลกระทบกับเรื่องความรู้สึกมากกว่าค่ะใช่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายที่ละครต้องหยุดชะงักไปแต่ว่าก็หวังว่าจะได้กลับมาไทยอีกครั้งหนึ่งก็ พี่เมย์ก็น่าจะเสียใจอยู่พอสมควร
เราได้มีการอัปเดตอะไรพี่เมย์ยังไงบ้างไหมครับในช่วง
อ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกับพี่เมย์เลยค่ะตั้งแต่รู้เรื่องนั้นใช่แต่ก็เห็นคุณแม่ก็ยังดูลั้นลา happy อยู่ก็ดีใจที่เห็นแม่ไปปาร์ตี้ได้ <chuckles>
วิกฤตละครที่เกิดขึ้นมันมีผลกระทบกับเราไหมคะงานอาจจะทุกคนโดนเหมือนกับงานลดน้อยลงอะไรแบบนี้ค่ะลูก
หนูคิดว่าจริงๆมีผลกระทบกับทุกฝ่ายเลยจริงๆค่ะไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะอาชีพไหนอะน่าจะลำบากกันมากจริงๆด้วยเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าในส่วนตัวหนูในฐานะนักแสดงที่น่าจะพอทำอะไรได้บางอย่างเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงกับแบบอ่อนใจหรือว่าแบบเฮ้ยท้อกับอาชีพนี้ใช่ไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าหนูยังอายุน้อยมากๆจริงๆแล้วก็ยังพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆถ้าผู้ใหญ่คนไหน <chuckles> เห็นถึง potential ของหนูนะคะก็สามารถจ้างว่าจ้างงานก็ได้ <chuckles>
ก็แบบทำอย่างอื่นรอไปก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงละครจะมีชะงักไปแต่ว่าเราจะมีละครที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงหนังจากข้างนอกด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนรอดู
อย่างธี่หยดต้องไปโปรโมทต่างประเทศที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้ไป3ประเทศแล้วใช่ไหมมีเวียดนามลาวกัมพูชาก็ในอนาคตจริงๆธี่หยดอะไปฉายหลายประเทศกว่าภาคแรกมากเลยค่ะก็รอดูในอนาคตว่าเขาจะมีให้ไปโรดโชว์ที่ไหนอีกหรือเปล่า
โอเคขอบคุณนะคะ